มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ บนดาวบราคาหวังอี้ฮังกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางภูเขาลูกหนึ่ง คนอื่นๆใกล้จะเพิ่มระดับขึ้นแล้วดังนั้น พวกเขาจึงไม่ได้ออกล่าด้วยเนื่องจากกำลังเตรียมตัวก่อนที่จะวิวัฒนาการไปเป็นไวคาวหวังอี้ฮังเองก็กินซีโนจีนิกไปมากจนพร้อมที่จะวิวัฒนาการเป็นไวคาวแล้ว แต่เขายังขาดประสบการณ์ในการต่อสู้จริง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะวิวัฒนาการ แต่เขาก็ไม่ได้อยู่เฉย เขาตัดสินใจออกล่าด้วยตนเอง ไม่นานหลังจากนั้นหวังอี้ฮังก็เห็นเด็กผู้หญิงชาวเคสคนหนึ่งกำลังเดินทางไปที่ภูเขา หวังอี้ฮังขมวดคิ้วเด็กสาวคนนั้นมีหูและหางแมว เธอค่อนข้างน่ารัก แต่เธอดูอายุราวๆ10 ขวบเท่านั้น ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่แปลกที่เห็นเธอออกมาตามลำพังแบบนี้ หวังอี้ฮังจึงเข้าไปหาเธอ หนูออกมาทำอะไรที่นี่ หวังอี้ฮังถามเด็กสาวคนนั้น เด็กสาวคนนั้นเห็นเขาเธอก็มองเขาอย่างแปลกๆ ข้ากำลังตามหาแม่ของข้า หนูกำลังตามหาแม่อยู่ หวังอี้ฮังถามเด็กสาวคนนั้น เด็กสาวอธิบาย แม่ของข้าออกไปล่าเมื่อ2 วันก่อน แต่แม่ยังไม่กลับมาเลย ดังนั้นข้าอยากจะออกตามหาเธอ มันผ่านมาแค่2 วันเอง แม่ของหนูไม่เป็นอะไรหรอก หวังอี้ฮังพูดปลอบใจเธอ ผู้หญิงชาวเคสหลายคนได้วิวัฒนาการกลายเป็นบารอน พวกเขาต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มออกล่าเพื่อสะสม point เด็กสาวดูกังวล เธอส่ายหัวและพูด แม่บอกเอาไว้ว่าจะกลับมาทุกๆวัน และแม่จะกลับมาตรงเวลาเสมอ แต่ครั้งนี้แม่ยังไม่กลับมา แม่คงจะไปเจอกับอันตรายบางอย่าง แต่นั่นเป็นเหตุผลที่ข้ามาที่นี่ แต่หนูยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง หนูจะทำอะไรได้ หนูควรขอให้คนอื่นในฐานทัพช่วยนะ หวังอี้ฮังพูด ข้าบอกคนอื่นแล้ว แต่ไม่มีใครเชื่อข้า พวกเขาบอกให้ข้ารออีกสัก2-3 วัน แต่ไม่ว่ายังไงข้าก็จะไป เด็กสาวเริ่มเดินออกไปอีกครั้ง เธอมุ่งหน้าไปทางภูเขา หวังอี้ฮังขี่มอเตอร์ไซค์ของเธอไปข้างๆเขา หนูยินดีที่จะเสี่ยงไปกับลุงไหม ลุงจะช่วยหนูตามหาแม่เอง จริงเหรอ ดวงตาของเด็กสาวเป็นประกายขึ้นมา แน่นอนอยู่แล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับว่าหนูต้องการหรือไม่ หวังอี้ฮังยิ้ม ก่อนที่หวังอี้ฮังจะพูดจบ เด็กสาวก็กระโดดขึ้นมาบนรถมอเตอร์ไซค์ เธอเกาะหลังของหวังอี้ฮังและพูด ได้โปรดช่วยตามหาแม่ของข้าด้วย ข้าไม่มีพ่อ ดังนั้นข้าจะสูญเสียแม่ไปไม่ได้ หวังอี้ฮังยิ้มและเริ่มขี่ไปทางภูเขา เขาถาม หนูรู้ไหมว่าปกติแม่ของหนูจะไปล่าแถวไหน แม่ของข้าไม่เคยออกไปล่าไกลจากฐานทัพ เพื่อที่จะใช้เวลาไม่มากในการเดินทางกลับ เด็กสาวพูด ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ยากอะไรที่จะตามหาเธอ หวังอี้ฮังเร่งความเร็วขึ้น เมื่อหวังอี้ฮังขี่ไปถึงบริเวณภูเขา ก็มีซีโนเจนิกปรากฏตัวออกมา มันวิ่งไล่ตามมอเตอร์ไซค์ราวกับหมาป่าที่หิวกระหาย และไม่นานก็มีซีโนเจนิกออกมาขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งด้านหลังของพวกเขามีซีโนเจนิกวิ่งตามเป็นฝูง เด็กสาวตัวสั่นด้วยความกลัวขณะที่เธอเกาะหวังอี้ฮังเอาไว้แน่น เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง ถ้าหนูกลัวลุงจะพาหนูกลับไปตอนนี้เลย หวังอี้ฮังพูดขึ้นมา ไม่ ได้โปรดพาข้าไปตามหาแม่ แม่กำลังตกอยู่ในอันตราย เด็กสาวสั่นกลัวแต่เธอก็ยังขอให้เขาช่วยตามหาแม่ของเธอ เข้าใจแล้ว หวังอี้ฮังเริ่มขี่ไปตามตีนเขา มันมีซีโนเจนิกมากมายที่ไล่ตามพวกเขามา แต่พวกมันเชื่องช้ากว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ บางครั้งซีโนเจนิกจะโผล่มาตัดหน้าพวกเขาแต่ในสถานการณ์เช่นนั้นหวังอี้ฮังก็สามารถขับหลบมันได้ทันที เด็กสาวเกาะเอวของเขาไว้แน่น หลายชั่วโมงต่อมา หวังอี้ฮังได้ยินเสียงคำรามของซีโนเจนิกดังขึ้นมา เขาขมวดคิ้วและหันไปมอง เขาสังเกตเห็นซีโนเจนิกกลุ่มหนึ่งกำลังล้อมหญิงชาวเคสอยู่ มันดูเหมือนกับว่ากลุ่มของซีโนเจนิกกำลังเพลิดเพลินกับงานกีฬาหรืออะไรทำนองนั้น พวกมันหลายตัวเป็นระดับไวคาวและแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงชาวเคสคนนั้นมาก ถ้าพวกมันต้องการจะฆ่าเธอ เธอก็คงจะเหลือแต่กระดูกไปแล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นยังต่อสู้ เธอมีเลือดออกจำนวนมากแต่เธอก็ยังไม่คิดจะยอมแพ้ ขณะที่หวังอี้ฮังขี่รถเข้าไปหาเธอ เขาก็สามารถเห็นถึงความมุ่งมั่นและความไม่ยอมแพ้ของผู้หญิงคนนั้น บาดแผลบางจุดของเธอลึกจนเผยให้เห็นถึงกระดูก ซึ่งเธอควรจะสลบไปนานแล้วเมื่อดูจากเลือดที่เธอสูญเสียไป แม่ เด็กสาวร้องตะโกนขณะที่พยายามจะกระโดดออกไป แต่หวังอี้ฮังจับเธอไว้แล้วดึงเธอกลับมานั่ง มันมีซีโนเจนิกระดับไวคาวอยู่หลายตัว แถมตอนนี้เขาไม่ได้มีชุดเกราะระดับมาควิสอยู่ดังนั้นเขาไม่สามารถทำอะไรเสี่ยงๆได้ พวกเราจำเป็นต้องมีกำลังเสริม แต่ดูเหมือนว่าจะสายเกินไปแล้ว ถ้าจะไปตามคนอื่นมา หวังอี้ฮังลูบเขาบนคางขณะที่คิด เมื่อผู้หญิงคนนั้นได้ยินเสียงของเด็กสาว เธอก็หันไปมองพวกเขา ใบหน้าของเธอซีดเซียวและตะโกนออกมา หนีไปยีออกไปจากที่นี่ หลังจากนั้นซีโนเจนิกก็สังเกตเห็นหวังอี้ฮัง พวกมันตื่นตัวขึ้นมาทันทีแต่หนึ่งในพวกมันเคลื่อนที่เข้าไปเพื่อจะขยำคอของผู้หญิงคนนั้น ไม่ ดวงตาของเด็กสาวเบิกกว้างขณะที่เธอกรีดร้องออกมา สีหน้าของหวังอี้ฮังดูแปลกประหลาด แต่เขาก็เร่งเครื่องเข้าหาผู้หญิงคนนั้นพร้อมกับกวัดแกว่งดาบที่อยู่ในมือ ในจังหวะที่ซีโนเจนิกตัวนั้นกำลังกระโจนเข้าหาหญิงสาวชาวเคส เขาก็ฟันดาบเข้าไปใส่หลังของซีโนเจนิก หวังอี้ฮังคว้าตัวผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาพร้อมกับหันรถกลับเพื่อหนีออกไปจากหุบเขา แต่พวกซีโนเจนิกตอบสนองอย่างรวดเร็ว พวกมันคำรามออกมาและวิ่งเข้าหาพวกเขา หวังอี้ฮังยังคงขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกับหลบพวกมัน แม่และเด็กสาวเกาะเขาไว้แน่น แต่พวกเธอดูสิ้นหวัง ซีโนเจนิกระดับไวคาวไล่ตามพวกเขามาอย่างรวดเร็วขณะที่ฝูงซีโนเจนิกที่ไล่ตามหวังอี้ฮังก่อนหน้านี้ ยังคงรอพวกเขาอยู่ที่นอกหุบเขา พวกมันเป็นเหมือนกับฝูงหมาป่าที่หิวกระหาย แบบนี้ไงฉันถึงได้เกลียดผู้หญิงและเด็กๆ หวังอี้ฮังถอนหายใจออกมา เขาหยุดมอเตอร์ไซค์ซีโนเจนิกที่น่ากลัวกำลังเข้ามาจากทั้งสองด้านอย่างรวดเร็ว แม่และเด็กสาวกอดกันขณะที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์
ถ้าพวกเจ้าทำได้ ได้โปรดช่วยอย่าปฏิบัติกับข้าราวกับสัตว์ประหลาดจะได้ไหม
หวังอี้ฮังเมินเฉยต่อเหล่าซีโนเจนิกเขาหันมาพูดกับแม่และเด็กสาว เสียงของเขาเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน เสียงของเครื่องยนต์ดังขึ้นมาขณะที่ร่างของหวังอี้ฮังเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาล เสียงนั้นออกมาจากร่างกายของเขาแต่มันไม่มีแสงควันหรือเงาอะไรให้เห็น พลังในร่างกายของเขาระเบิดราวกับภูเขาไฟ ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ของเขาก็ตอบสนองด้วยการปล่อยควันออกมา ทันใดนั้นทั้งโลกเงียบสงัดไป พวกซีโนเจนิกที่กำลังจะโจมตีหวังอี้ฮังหยุดชะงักไป พวกมันหยุดนิ่งและมองเขาอย่างแปลกๆ3 นาทีต่อมาพวกมันก็วิ่งเข้าใส่หวังอี้ฮังอีกครั้ง แต่ก่อนที่พวกมันจะได้สัมผัสตัวหวังอี้ฮังทั้งกลุ่มก็ปะทะกันเอง เลือดและเศษอวัยวะกระจัดกระจายไปทั่วขณะที่เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มซีโนเจนิกทั้งสองกลุ่มต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง สายตาที่พวกมันมองหวังอี้ฮังดูแปลกประหลาด มันเหมือนกับว่าเขาเป็นบุคคลที่ล้ำค่าที่สุดในโลก เขาเป็นเหมือนกับสมบัติที่พวกมันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา มันเหมือนกับว่าหวังอี้ฮังเป็นราชินีของพวกมัน พวกมันจะฆ่าคู่ต่อสู้ทั้งหมดเพื่อที่จะได้เคียงคู่กับราชินี เลือดกระจายกระจายไปทั่วหุบเขาขณะที่ซีโนเจนิกหลายตัวถูกบังคับให้ฆ่ากัน จนสุดท้ายแล้วก็มีซีโนเจนิกไวคาวเพียงตัวเดียวที่เหลือรอด ซึ่งมันก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก มันพยายามจะคลานเข้ามาหาหวังอี้ฮัง หวังอี้ฮังใช้มือแทงเข้าไปในบาดแผลและดึงหัวใจของมันออกมา ทำให้มันขาดใจตายไป แต่สายตาที่มันมองหวังอี้ฮังนั้นไม่ใช่ความเกลียดแต่เป็นความปิติยินดี ชาวเคสทั้งสองกอดกันละกัน พวกเธอมองหวังอี้ฮังด้วยความตกใจ พวกเธอรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก ในจังหวะนั้นเขาดูน่ากลัวยิ่งไปกว่าพวกซีโนเจนิกซะอีก นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยู่กับฮานเซน มันเป็นเพราะสัตว์ประหลาดพวกนั้นทำให้ฉันดูเหมือนกับคนคนหนึ่ง ไม่มีใครหวาดกลัวฉัน ฉันก็จะรู้สึกเหมือนกับคนคนหนึ่ง หวังอี้ฮังพูดอย่างเบาๆกับตนเองด้วยสีหน้าที่โศกเศร้า
เจ๋งไปเลย นายทำยังไงถึงได้กลายร่างเป็นมดได้ ช่วยสอนให้ฉันหน่อยได้ไหม ถ้าฉันได้เป็นมด ฉันก็อาจจะแอบเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงได้ตามต้องการ
หวังอี้ฮังเบิกตากว้าง เขามองแฮนเซนที่ถูกมนตาถืออยู่ในมือด้วยรอยยิ้ม จิ้งจอกสีเงินนางฟ้าและสปิริตเชฟต่างก็มองร่างมดของแฮนเซนด้วยความอยากรู้อยากเห็น แฮนเซนรู้สึกหดหู่เขาส่งคำพูดผ่านไปที่มนตาเพื่อให้มนตาพูดแทน
เจ๋งที่ไหนกันล่ะ ไปหาทางช่วยให้ฉันกลับคืนร่างเดิมเดี๋ยวนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
หวังอี้ฮังใช้นิ้วของเขาจิ้มไปที่แฮนเซนแล้วหัวเราะออกมา
หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้ายังจะจิ้มฉันสักครั้งแล้วก็ฉันจะโกรธจริงๆ
ตอนนี้แฮนเซนรู้สึกเศร้ายิ่งกว่าเดิม การที่ถูกนิ้วจิ้มนั้นมันเหมือนกับว่าเขากำลังถูกรังแก ช่องสัญญาณข่าวของดาวปราคาถูกปิดเอาไว้ คนที่ฐานทัพจึงไม่ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับแฮนเซน ดังนั้นแฮนเซนจึงต้องใช้เวลาอธิบายให้พวกเขาฟัง
พลังของยอดฝีมือระดับเทพเจ้า แม้พวกเราจะมีความสามารถในการยับยั้งพลังของเขาได้ แต่เขาแข็งแกร่งเกินไป นอกจากนั้นไม่มีใครในหมู่ของพวกเราที่มีวิชาเหมือนกับเขา
กูชิงเฉิงหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูด
แล้วพลังที่นายใช้เพื่อเปลี่ยนร่างล่ะ แม้แต่สถานล้างบาปแห่งสวงสวรรค์ก็ยังไม่ได้ผลกับนายเลย
แฮนเซนพูด
ถ้ามันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ ฉันก็คงต้องทำอย่างนั้น แต่ฉันกลัวว่าถ้าฉันออกจากร่างนี้เร็วเกินไป อีซาอาจจะเกิดสงสัยขึ้นมาได้ ดังนั้นอยากจะรออีกสัก2-3 วัน มันจะไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรอ ถึงจะรออีก2-3 วัน
หวังอี้ฮังไม่เข้าใจ
เมื่อฉันกลายเป็นมด ฉันจะใช้วิชาจีโน่ไม่ได้ ฉันใช้ได้เพียงแค่เรื่องราวของยีนเท่านั้น ถ้าฉันฟื้นตัวได้สำเร็จ ฉันมีแผนจะใช้เรื่องราวของยีนเป็นข้ออ้าง เพราะยังไงซะมันก็ไม่มีคนอื่นเคยฝึกมันมาก่อน ดังนั้นมันจะไม่มีใครรู้ว่าที่จริงแล้วฉันพูดความจริงหรือไม่
แฮนเซนพูดผ่านมนตา
ถ้าอย่างนั้นก็มาลองดูว่าพวกเราจะช่วยเหลือเจ้าได้หรือเปล่า
สปิริตเชฟรวบรวมพลังและวางมือลงบนตัวของแฮนเซน เธอต้องการจะส่งพลังของเธอให้กับเขา แต่มันก็ไร้ประโยชน์ นางฟ้าและเซี่ยซึงก็ลองเช่นเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรได้ผลเลย
นี่พวกเธอจงใจทำแบบนี้ใช่ไหม
แฮนเซนมองดูพวกเธอกดนิ้วมาบนตัวของเขา และเมื่อเห็นสีหน้าของพวกเธอแล้ว เขาก็รู้ว่ามันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นางฟ้าและสปิริตเชฟยังไม่พัฒนาขึ้นเป็นไวคาวก็จริง แต่กูชิงเฉิงและเซี่ยซึงเป็นไวคาวเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาต้องใช้นิ้วสัมผัสตัวของแฮนเซน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ทำแบบนั้น
ไม่เลย ฉันสาบานว่าพวกเราไม่ได้มีแผนที่จะบี้นายจนตาย
หวังอี้ฮังหัวเราะ
ฉันสาบานว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
เซี่ยซึงพูดด้วยโทนเสียงที่ดูจริงใจ แต่มันก็เห็นได้ชัดว่าเขาพยายามจะกั้นหัวเราะเอาไว้ แฮนเซนรู้สึกโกรธขึ้นมา เขาไต่ขึ้นไปบนไหล่ของมนตาหลังจากนั้นเขาก็สั่งให้มนตายิงกระสุนแสงใส่พวกเขา หลังจากที่ไล่พวกเขาไปแล้วแฮนเซนก็กลับไปพักผ่อน เขารู้สึกเบื่อเบื่อขึ้นมาดังนั้นเขาจึงลองอ่านวิชา Consume ที่อีสามอบให้กับเขา มันเป็นวิชาของมดแห่งการกลืนกินที่เคยเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่มีชื่อเสียงของจักรวาลจีโน่ พวกมันสามารถกลืนกินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นพวกมันจึงน่ากลัวยิ่งกว่ามนุษย์มาก มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่บริโภคทั้งพืชและสัตว์ แต่พวกมันนั้นดียิ่งกว่า พวกมันสามารถกินทั้งโลหะและวัสดุทุกรูปแบบ มันไม่มีอะไรที่พวกมันไม่สามารถย่อยได้ ยิ่งมดตัวนั้นแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ พลังในการย่อยก็จะมากขึ้นเท่านั้น วิชาจีโน่ที่พวกมันเรียนรู้มีชื่อว่า Consume ซึ่งการจะฝึกมันจำเป็นต้องมีร่างกายที่เหมือนกับมด Burning Lamp Alpha สามารถเปลี่ยนคนอื่นให้กลายเป็นมดได้ แต่เขาไม่ได้ทำให้ฮันเซนมีร่างกายที่เหมือนกับมดแห่งการกลืนกินจริงๆได้ ฮันเซนเป็นเพียงแค่มดธรรมดาที่ไร้สติปัญญา เขาไม่สามารถสร้างชุดเกราะจีโน่ได้ด้วยซ้ำ ดังนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะสามารถเรียนวิชา Consume ได้ แต่ถึงอย่างนั้นแฮนเซนก็ตัดสินใจจะลองดู เพราะยังไงซะมันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นที่เขาจะสามารถทำได้ในขณะที่อยู่ในร่างของมด หลังจากที่แฮนเซนอ่านวิชาจีโน่จนจบ เขาก็ได้เรียนรู้วิชา Consume มันสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับกระเพาะของผู้ฝึกได้ ผู้ฝึกจะสามารถย่อยโลหะได้ในเวลาไม่นาน และเปลี่ยนวัสดุทุกรูปแบบให้เป็นพลังงาน นี่เหมาะสมสำหรับคนที่รักในการทานอาหาร ถ้าพวกเขาเรียนรู้วิชาจีโน่ในนี้ ผู้คนใน God Sanctuary ก็จะสามารถกินอาหารได้อย่างมากกว่าปกติ ในตอนที่แฮนเซนอยู่ใน God Sanctuary เขาต้องการหาวิชาจีโน่ที่สามารถช่วยในการย่อยอาหารได้อย่างรวดเร็ว แต่เขาไม่สามารถหาวิชาดีๆได้ วิชา Consume ตอบสนองความต้องการของเขาทุกอย่าง แต่มันมีแค่มดแห่งการกลืนกินเท่านั้นที่สามารถฝึกได้ แฮนเซนต้องการจะลองดูสักครั้งดังนั้นเขาจึงเริ่มทำการฝึกมัน เขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยาก แต่หลังจากที่ลองหมุนเวียนกระแสพลังดู เขาก็รู้สึกหนาวภายในกระเพาะมันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาด
ฉันฝึกมันได้
แฮนเซนตื่นเต้น เนื่องจากวิชานั้นส่งผลกับเขา มันจึงหมายความว่าเขาสามารถฝึกมันได้ และเนื่องจากแฮนเซนไม่มีอะไรจะทำเขาจึงฝึกวิชา Consume ต่อไป เขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและสำเร็จขั้นแรกในเวลาไม่กี่วัน
ตัวกินเหล็กจะฝึกอะไรอย่างนี้ได้ไหมนะ ถ้าเรานำวิชานี้กลับไปให้มันใน God Sanctuary
แต่แฮนเซนไม่คิดจะฝึกอะไรมากนัก เพราะเขาไม่ได้ต้องการจะเป็นมดไปตลอดกาล หลังจากผ่านไปหลายวันแฮนเซนก็ไม่สามารถรอได้อีกต่อไป เขาอยากจะกลับไปหาจีเยียนหลันดังนั้นหลังจากที่ผ่านไปได้ 4-5 วัน เขาก็ลองใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด แสงศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มร่างของแฮนเซนไม่นานร่างกายของเขาก็กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขากลายเป็นเทพสปิริตขั้นสุดยอดที่มีร่างกายโปร่งใส
มันได้ผล หวังว่าเราจะไม่กลับไปเป็นมดอีกหลังจากเลิกใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด
แฮนเซนกังวล หลังจากนั้นเขาก็หยุดใช้งานโหมดสปิริตเทพเจ้าขั้นสุดยอด แสงนั้นค่อยๆจางหายไปจากร่างกายของแฮนเซนแต่เขาไม่ได้กลับสู่ร่างมดอีก
เยี่ยม เป็นมนุษย์ดีกว่าการเป็นมดเป็นไหนๆ
แฮนเซนถอนหายใจ หลังจากนั้นแฮนเซนก็เดินทางกลับบ้านในสหพันธ์ เขามีแผนที่จะอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่ง เขาต้องการจะชะลอความจริงเรื่องที่ว่าเขาคืนร่างเดิมได้แล้ว แต่หลังจากที่พักผ่อนที่บ้านสักพัก เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่ต้องห่างจากชีวิตประจำวันในฐานะนักผจญภัย จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดี